โปรร้อนแรงของเดือนพฤษภาคม โปรโมชั่นสุดพิเศษ ดี บี แอล XLS เกียร์ออโต้ หก สปีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า โปรโมชั่นที่ หนึ่ง โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด พร้อมรับทันที โปรโมชั่นที่ สอง ส่วนลดพิเศษมูลค่า หนึ่งแสน บาท จากราคาปกติ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รับโปรโมชั่นสุดร้อนแรงไปแล้ว เรามาถามว่าความคุ้มค่าของรุ่นนี้มีอะไรบ้าง รุ่นนี้เป็นรุ่น ดี บี แอล XLS เกียร์ หก สปีด มีออปชั่นฟังก์ชันสตาร์ทผ่านมือถือได้ ปลดล็อกผ่านมือถือได้ มีไฟ daylight ให้เรียบร้อย พร้อมในส่วนของไฟตัดหมอก ออปชั่นตัวนี้เหลือๆในการขับขี่ สามารถสัมผัสและทดลองขับได้ที่ฟอร์ดเจริญยนตการลำปาง โปรโมชั่นนี้ ราคาสุดนุ่มนวลเหมือนเบาะรถรุ่นนี้ ราคาสุดพิเศษแบบนี้มีมาไม่บ่อยจำนวนจำกัด โปรโมชั่นนี้เดือนนี้เท่านั้นรีบหน่อยนะครับ มาสัมผัสหรือว่ามาทดลองขับได้ที่ฟอร์ดเจริญยนตการลำปาง สามารถติดต่อตั้มได้นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก โปรโมชั่นนี้ร้อนแรงสุดๆแล้วครับ